โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมก้าวสู่ปีที่สิบ หนึ่งทศวรรษแห่งความดี สิบ ปีแห่งความยั่งยืน เดินหน้าสร้างสรรค์เรียลิตี้ธรรมะดูสนุกรายการแรกของโลก โดยได้เริ่มโครงการจัดพิธีบรรพชาให้แก่เหล่าสามเณรน้อยทั้ง สิบสอง รูป ที่จะได้เรียนรู้บารมีสิบ หรือทศบารมีของพระพุทธเจ้า ณ สถานปฏิบัติธรรมทวีธรรม ไร่แสงงาม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาพิธีบรรพชาได้เริ่มขึ้น โดยมีพระภาวนาวชิรญาณ พระอาจารย์ใหญ่ประจำโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม ปีสิบ เป็นพระอุปัชฌาย์ โดยตลอด สี่ สัปดาห์แห่งการเรียนรู้ เหล่าสามเณรน้อยจะได้เรียนรู้ธรรมะภายใต้แนวคิด ความรักจักรวาล รัก เรียน เพียร ให้ ในโอกาสนี้ บริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัด ผู้สนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม โดยคุณวรวัฒน์ศรียุค ผู้อำนวยการด้านบริหารองค์กรเพื่อความยั่งยืนและคุณอัญชลี สุวัฒนพิมพ์ ผู้อำนวยการด้าน Governance Risk and Compliance ได้เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีบรรพชา สิบสอง สามเณรน้อย โดยคุณวรวัฒน์ได้เป็นตัวแทน กล่าวถึงความประทับใจ ในการสนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมครั้งนี้
กลุ่มมิตรผลก็ให้ความสำคัญกับเยาวชนมาโดยตลอดนะครับ ในครั้งนี้จริงๆก็แสดงความยินดีกับทางโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมนะครับในโอกาสที่ครบ สิบ ปี ผมคิดว่าเป็นโครงการที่ช่วยสังคมนะครับ ช่วยทำให้เยาวชนเนี่ยได้เข้ามากลับมานะครับ ใกล้ชิดกับศาสนานะครับ แล้วก็เนื่องจากมันเป็นโครงการที่มันมีการถ่ายทอดออกไปด้วยเนี่ยก็ทำให้เป็นที่รับรู้ในวงกว้างนะครับ สังคมไทยหรือสังคมต่างชาติในโลกนี้ก็ตามนี่นะครับ เปลี่ยนแปลงไปได้เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความรู้เนี่ยเด็กๆน้องๆก็พัฒนาตัวเองอยู่ได้อยู่แล้ว แต่ความจุดแข็งหรือจุดที่เป็นจุดดีของสังคมไทยเนี่ยก็เป็นเรื่องคุณธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นทางที่ถูกแล้วนะครับ มีความรู้แล้วก็มีโครงการดีๆนำคุณธรรมกลับเข้ามานะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับสังคมไทยครับ
ร่วมติดตามรับชม และให้กำลังใจว่าที่สามเณรน้อยทั้ง สิบสอง คนได้ ตลอด หนึ่ง เดือนเต็ม ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางช่อง True Vision เอช ดี หนึ่งหนึ่งเก้า หรือช่อง สามสามสาม และ TrueID นะครับ